ขอบคุณคุณแอนทวีรัตน์ด้วยนะครับในช่วงของย่อโลกเศรษฐกิจครับปิดท้ายกันในช่วงนี้นะครับมาดูความก้าวหน้าและความสำเร็จของอีกหนึ่งบริษัทครับ PTT Global Chemical นะครับที่ยังคงเดินหน้าในเรื่องของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมเพื่อคนไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดไปคว้ารางวัลโครงการประเมินและจัดระดับธุรกิจคาร์บอนต่ำและยั่งยืนในระดับยอดเยี่ยมติดต่อกันเป็นปีที่ 2 ติดตามได้จากรายงานครับ
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC รับรางวัลโครงการประเมินและจัดระดับธุรกิจคาร์บอนต่ำและยั่งยืนในระดับยอดเยี่ยมจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรือ TGO ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 ณ โรงแรมเดอะเบเกอรี่ประตูน้ำกรุงเทพโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้มอบซึ่งรางวัลนี้เป็นการยืนยันว่าองค์กรที่ได้รับรางวัลมีความใส่ใจความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกและประเทศเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่องค์กรธุรกิจตัวอย่างและยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรอื่นๆอีกด้วย ดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC กล่าวว่า GC มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมบริษัทยึดมั่นในการนำแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนและหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy มาใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจและผลักดันแนวคิด GC Circular Living เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยหนึ่งในกลยุทธ์หลักขององค์กรคือเป้าหมายการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือ GHG ลง 20% ภายในปี 2573 ซึ่งเป็นไปในแนวทางเดียวกับเป้าหมายการลด GHG ของประเทศไทย นอกจากนี้ยังตั้งเป้าหมายที่มีความเข้มข้นด้วยการตั้งเป้าในการลดการปล่อย GHG ต่อหน่วยการผลิตลง 52% ภายในปี 2593
เราให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ทำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือว่า circular economy เนี่ยนะครับนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการให้มันวัดผลได้ชัดเจนนะฮะ ตัววัดที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งก็คือการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะฮะหรือว่า greenhouse gas reduction เนี่ยนะครับ เราก็มีเป้าชัดเจนที่ว่าในปี 2030 เนี่ยเราจะลด 20%แล้วก็ในปี 2050 เนี่ยนะครับ เราจะลดที่เรียกว่า intensity หรือความเข้มข้นของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อกำลังการผลิตของเราเนี่ยลดได้ 52%นะครับ
ทั้งนี้ GC ยังเป็นผู้นำที่มีทิศทางการตั้งเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอนาคตโดยขยายขอบเขตจากการดำเนินงานของบริษัทออกสู่โซ่คุณค่าทางอ้อมอื่นๆที่เกี่ยวข้องและพร้อมแชร์องค์ความรู้ไปยังองค์กรอื่นๆที่สนใจเพื่อร่วมกันผลักดันให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลก
ช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากับคุณอิดปารินค่ะ
มาถ่ายรูปกัน ว้ายผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง2เท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ในโอกาสครบรอบ 20 ปี